สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้วันหยุดนะคะ แล้วก็เป็นวันพระใหญ่ด้วย เมื่อเช้าก็ไปทำบุญใส่บาตรตักบาตรฟังเทศน์มาแล้วค่ะ ที่วัดป่าอัมพวัน จังหวัดชลบุรี สาขาเดียวกับวัดหนองป่าพงค่ะ วันนี้ก็ทานมังสวิรัติ วันนี้โอ้โหกับข้าวเต็มเลย เมื่อเช้านี้ทำผัดถั่วฝักยาว ผัดพริกแกงถั่วฝักยาวไปใส่บาตรค่ะ ไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ แล้วก็นี้แกงขี้เหล็ก แกงขี้เหล็กได้จากร้านอุ้ยร้อน ร้านเจเมื่อวานค่ะ ซื้อมาเมื่อวาน แช่ตู้เย็นไว้ แกงขี้เหล็ก น่ากินมาก แกงขี้เหล็ก แล้วก็เพิ่มคาร์โบไฮเดรตค่ะ เพิ่มโปรตีนด้วยไข่ดาว สองใบ ทานกันเลยค่ะ นี่ทำน้ำพริกน้ำปลาด้วยนะคะ ทำน้ำปลาพริกป่นด้วยนะคะ เพราะว่าขาดพริกไม่ได้ เอาบุญมาฝากเพื่อนๆ ทุกๆคนนะคะ โอ้ดูดิ เยิ้มๆเลย เยิ้มๆเลย ไข่แดงเยิ้มๆ ไข่แดงเยิ้มๆเลยค่ะ ไข่แดงเยิ้มๆเลย เอาบุญมาฝากพี่ๆทุกคน เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ อืม อร่อยทุกอย่าง พริกแกงถั่วอร่อยมาก แกงขี้เหล็กค่ะ แกงขี้เหล็กเจ ร้อน ดีจัง คนเยอะมากค่ะ วัดป่าอัมพวัน อาจารย์หลวงปู่ชานะคะ คนเยอะมาก ได้ฟังเทศน์หลวงปู่ จันดี สดสด เมื่อลูก มาถึงก็บอกบุญลูกเด็กๆเลยค่ะ เอาบุญมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เด็กๆก็คือแมวที่บ้านสี่ตัว เช้านี้เขาไม่ได้มีโอกาสทำบุญเนาะ มีโอกาสก็ทำให้เขา เนี่ยเขาได้รับบุญไปพร้อมกับเราค่ะ พริกแกงถั่วฝักยาวอร่อยมาก ทำเองอร่อยเองค่ะ อร่อยจริง อร่อยจริงไม่โม้เลยค่ะ อร่อยมาก อันนี้ อิ่มแล้ว